สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็พามาดูการเก็บฝรั่งสุยมี่สายน้ำผึ้งเพื่อที่จะนำไปขายในตลาดชุมชนกันค่ะ ตลาดที่เราจะนำไปขายก็คือตลาดนัดแถวแถวบ้านเรานี่เองค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็ได้เก็บฝรั่งในสวนของเราเองนะคะ มาได้หลายกิโลกรัมเลยค่ะ ช่วงที่เราเก็บฝรั่งแล้วก็จะเก็บในช่วงเย็นๆค่ะ ตอนนี้เราก็นำถุงพลาสติกที่ห่อลูกออกค่ะ นี่แล้วก็มาจัดเรียงใส่ในกระมังเอาไว้ ฝรั่งในสวนที่เราปลูกเอาไว้เนี่ย ก็จะเป็นฝรั่งที่ปลูกแบบปลอดสารพิษเลยค่ะ เราเน้นใส่ปุ๋ยคอกเนอะ ไม่เคยฉีดสารเคมีใดๆเลยค่ะ สวยงามลูกใหญ่เลยค่ะ ฝรั่งสุยมี่อายุประมาณสองปีค่ะ ก็ได้ผลใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ ปุ๋ยเคมีที่เราใช้เราก็อาจจะใช้บ้างเล็กน้อยค่ะ ใช้เป็นบางครั้งนะคะ เราก็จะเลือกใส่ปุ๋ยยูเรียค่ะ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาลูกใหญ่โตแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ ก็เป็นช่วงที่ฝรั่งติดดอกออกผลดกค่ะ ผิวสวยงามเลยค่ะ ขนาดของผลเนาะ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณสองขีดครึ่งขึ้นไปถึงประมาณสี่ขีดค่ะ ลูกขนาดนี้นะคะ รสชาติของฝรั่งสุยมี่สายน้ำผึ้ง เขาก็จะมีเนื้อฟูฉ่ำเนาะ แล้วก็มีรสที่หวานอร่อยค่ะ ในสวนของเราเนาะ เราก็จะปลูกเอง แล้วก็นำไปขายเองค่ะ ก็จะมีสองสายพันธุ์นะคะ ฝรั่งหงเป่าสือ และสุยมี่ค่ะ วันนี้ที่เราจะเตรียมนำไปขายกันค่ะ วันนี้ก็ได้หลายกิโลเลยค่ะ ประมาณห้าสิบหกกิโลนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นำฝรั่งนะคะมาชั่งใส่ถุงค่ะ ถุงละหนึ่งกิโลกรัมค่ะ แล้วก็ใส่ถุงแบบไฮโซเนาะ แบบใสๆอะค่ะ เป็นขนาดถุงหกคูณสิบสี่นิ้วค่ะ เราก็ชั่งถุงละหนึ่งกิโลกรัมค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใช้หนังยางผูกปากเขาเอาไว้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการรักษาความสดแล้วก็ความสวยเอาไว้นะคะ ไม่ให้ผิวเขาเหี่ยวและแห้ง ดูไม่น่ารับประทานค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการเตรียมฝรั่งเอาไว้ขายตลาดนัดเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็ถนัดทำแบบนี้เนาะ ข้อดีทำให้ซื้อง่ายขายคล่องด้วยค่ะ